สวัสดีค่ะ พี่ศิรัตน์นะคะเพื่อนๆ <laughs> มาค่ะวันนี้เนาะ วันนี้มาทำคลิป indoor นะ indoor <laughs> ทำคลิปในบ้านนะเพื่อนๆนะ วันนี้เราจะมาทำคลิป เรื่องดอกกล้วยไม้กันนะเพื่อนๆนะพอดีว่าก็ปลูกมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะมันก็ ออกดอกไปแล้วนะหมดดอกเขาเนาะแล้วพี่ศรีรัตน์ก็เลี้ยงต้นมานะต้นนี้ก็ดีสมบูรณ์ดีเนาะน้องแมวก็มากัดกินใบไปแล้ว นะคะ <laughs> ประมาณนี้แหละนะพวกนี้มันไม่ได้เป็นอะไรนะเพื่อนๆเนี่ยเพราะว่าเจ้าเหมียวบ้านพี่นะเขาแทะใบเขา นะก็ประมาณนี้แหละนะไม่เป็นไรเนาะ ก็ประมาณนี้แหละคนเลี้ยงสัตว์ เนาะ มีแมวประมาณนี้แหละเขาชอบกินใบบงใบไม้ นะ ก็เลี้ยงมาเนาะดูแลมาก็ดีนะคะเพราะว่าเนี่ยอันนี้เขามีดอกไปแล้วเขาก็แตกหน่อขึ้นมาใหม่นะ อันนี้ก็แตกหน่อแล้วสมบูรณ์เห็นไหมฮะ เพราะว่าพี่ศรีรัตน์ซื้อมาแล้วก็เอามาแยกเนาะเอามาแยกกระถางเนี่ยอันนี้เขาก็ แตกหน่อออกมาเนาะ อันนี้ก็ ต้นสมบูรณ์ดี ก็ยังไม่เห็นว่าจะแตกหน่อเนาะแต่ว่าต้นก็สมบูรณ์ แต่เนี่ยแตกหน่อละซื้อมาครั้งแรกเขาก็มีต้นเดียวโด้อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็มีดอกมานะเราก็ซื้อมานะชื่นชมดอกเขาเนาะเขาก็ พี่ศรีรัตน์ก็เลี้ยงไว้เขาก็แตกหน่อก็ดีเนาะ มาดูต้นนี้ค่ะ อันเนี้ยนะ เขาเรียกนะพอเขาหมดดอกต้นก็โทรมเลย ต้นนี้นะนี่หมดดอกต้นโทรมเลยเห็นไหมใบมันไม่แข็งเหมือนกับต้นนี้นะนี่ นะคือเขามีปัญหาเรื่องรากเนาะเพื่อนๆนะ แต่ว่าพี่ศรีรัตน์คลิปนี้ก็คงจะไม่ได้ทำ คลิปนะหรือ เขาเรียกอะไรนะหรือกระถางให้ดู นะก็คือต้นไม้ต้นกล้วยไม้นะเพื่อนๆพอมันเก่ามันโทรมเนี่ย เราต้องไปดูที่รากเนาะดูแลที่รากนะ ถ้ารากมันดูแบบ โทรมๆเราก็ตัดทิ้งไปนะแล้วก็เลี้ยงต้นใหม่ ต้นนี้พี่ศรีรัตน์ทำไว้แล้วนะในคลิปเก่าเนาะ เพื่อนๆที่ อยากจะดูว่าวิธีการปรับปรุงต้นกล้วยไม้นะคะหลังจากที่เขาเป็นดอกแล้วนะคะจะต้องทำยังไงนะลองเข้าไปดูคลิปนะดอกกล้วยไม้เนาะพี่ศรีรัตน์ทำไว้แล้วนะในการ ปรับปรุงนะซึ่งต้นนี้ก็ได้ทำไปแล้วนะเพื่อนๆนะทำแล้วก็พี่ศรีรัตน์ได้ ใช้ นะ ก็คือ ปุ๋ยเนาะ นะปุ๋ยทำเองนะปุ๋ยชีวภาพเราทำเองนี่แหละก็คือใช้เปลือกกล้วยนะเปลือกกล้วยหอมเนี่ยที่เราทาน เสร็จแล้วเรียบร้อยนะก็เปลือกมันเหลือเนี่ยเราก็เก็บนะแล้วก็ เอามาทำปุ๋ยสำหรับกล้วยไม้ได้เลย กล้วยไม้ที่มันเป็นต้นโทรมๆอย่างนี้นะเพื่อนๆนะคือเดิมทีนะ ที่เขาเป็นเนี่ยเขาเหี่ยวแบบนี้เลยนะนี่เขาเหี่ยวตกเลยใบตกเลยนะ ทีนี้พี่เสรีก็เลยทำไอ้เจ้าปุ๋ยนี่เปลือกกล้วยนะฮะผสมกับน้ำตาลนะน้ำตาลทรายแดง นะแล้วก็ฉีดพ่น นะฮะ นี่ อาทิตย์ละ1ครั้งนะฮะต้นมันก็ฟื้นขึ้นมานี่เริ่มฟื้นขึ้นมาละพี่ศิรัตน์ก็เลยอยากจะมาทำคลิปแชร์นะฮะเพื่อนๆดูเนาะเพราะว่าต้นไม้ที่ต้นกล้วยไม้นะเวลาที่มันออกดอกแล้วนะคะบางต้นเนี่ยมันจะทรุดลงไปอย่างนี้เลยนะ เพราะว่ารากเขา เกิดเชื้อรานะเพื่อนๆนะ มันก็เลยทำให้ต้นโทรมเพราะว่า ช่วงหนึ่งพี่ศิรัตน์ก็ยุ่งๆก็เลยไม่ได้ไม่คือเขาว่าไงอ่ะ คือเราดูแลเขาช้าไปนะมันก็เลยต้นมันเลยทรุดนะเนี่ย ช้าไปนิดหนึ่งนะ ก็นั่นแหละนะก็เลยต้องมานั่งแก้ปัญหากันนะเดี๋ยววันนี้พี่ศิระจะมาแชร์เนาะว่าวิธีการมัน ต้องเอามาใช้ยังไงนะไอ้เจ้าเปลือกกล้วยนี่ เปลือกกล้วยเนี่ย นะคะ กับน้ำตาลเนี่ยทำแบบไหนนะ มาค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ ไม่ยากนะเดี๋ยวนี้มันอันนี้พี่เสียก็จะตัดทิ้งไปเลยเนาะ คือเพื่อนๆจะเอาก็ได้นะเนี่ยไม่เป็นไรนะแต่พี่เสียก็ ขี้เกียจเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันปั่นนะมันก็จะ ยากไปเปล่าๆตัดทิ้งไป <laughs> นี่นะ คือ วิธีการนะเพื่อนๆ เอาเปลือกกล้วยนี่ สดๆนี่แหละใช้สดๆไปเลยนะ เพราะว่า อันนี้เนี่ยพี่ศิรัตน์จะแชร์สำหรับคนที่ ปลูกด้วยกล้วยไม้เนาะไม่ได้เยอะ นะแล้วก็จะทำ สูตรนี้เนี่ยใช้แบบเร่งด่วน นะในกรณีที่ กล้วยไม้มันเหี่ยวเฉาหรือว่ารากมัน เหมือนเป็นเชื้อรานะเพื่อนๆนะหลังจากที่เรา ปรับปรุงนะเรื่อง ระบบรากของเขาแล้วเนี่ย พอต้นมัน เหี่ยวเฉาเนี่ยเราจะใช้อะไรนะฮะในการปรับปรุงมันนะก็ง่ายๆนะฮะเนี่ย ปุ๋ยนะ เห็นนะคะ เอาไอ้เจ้าเปลือกกล้วยนี่ นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราจะ ปั่น ใส่น้ำลงไปหน่อยนะเพื่อนๆเนาะเพราะว่ามันจะได้ปั่นง่าย ใส่น้ำไปก่อน นี่นะคะ ก็เอามากรองนะคะเพื่อนนะเอากรองเอาเฉพาะแค่ส่วนที่ เป็นน้ำมันเพราะว่า เดี๋ยว เราจะต้องเอาใส่ที่กระบอกฉีดเนาะ มันจะได้ไม่ไปตัน ใครไม่มีที่กรองก็ใช้ผ้าขาวบางเอานะ แต่ว่าคือที่กรองของพี่ศรีรัตน์มันจะละเอียดเนาะ แต่ถ้า เพื่อนๆไม่มี ก็ให้ใช้ผ้าขาวบางนะ เพราะว่าเราต้องการเอาแค่น้ำมัน นะ ส่วนกากของมันเนี่ยเพื่อนๆนะเอาไปใส่ ใน ถังมงถังหมักอะไรเราได้นะอย่าไปทิ้งนะหรือไม่ก็เอาใส่ลงไปใน แปลงดิน ปลูกอะ่ะ เพราะเนี่ย มันเป็น ปุ๋ยอย่างดีเลยนะช่วยป้องกันเชื้อราได้ดีมากนะเปลือกกล้วยนี่ แล้วก็เป็นสูตรที่ ไปช่วยในเรื่องของการ เจริญเติบโตเนาะเร่งเขียวเร่งโตได้เปลือกกล้วยอ่ะ เอาไปหมักทำปุ๋ยก็ได้นะ ปุ๋ยหมักเปลือกกล้วยพี่ศรีรัตน์ก็ ทำไว้เหมือนกันนะเพื่อนๆแต่วันนี้จะมาทำสูตรเร่งด่วนเนาะให้เพื่อนๆดูเนาะ อันนี้ก็เอาเท่าประมาณนี้ก่อนเนาะเพราะว่าพี่ศรีรัตน์เตรียมน้ำมาแค่500 ml นะเดี๋ยวส่วนที่เหลือเราจะ พี่ศรีรัตน์จะเอาไปทำปุ๋ยอย่างอื่นเนาะพอได้มาประมาณนี้นะเพื่อนๆเนี่ยก็ประมาณ เต็มที่ก็น่าจะประมาณ2ช้อนโต๊ะประมาณนี้แหละเนาะ เพื่อนๆก็เตรียมเจ้าน้ำตาลทรายนะ น้ำตาลทรายก็เป็นน้ำตาลทรายแดงก็จะดีเนาะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันจะดีกว่า กับ ต้นไม้นะคะ นี่นะ ผสมให้เข้ากัน ตีให้มันจนละลายเลยเนาะ นะคะ คือ ไอ้กล้วยไม้ที่ต้นเขาจะโทรมๆเนี่ยเพื่อนๆนะฮะก็คือว่า เขาต้องการ เขาเรียกอะไรนะ พลังงาน <laughs> นะพลังงาน นะไอ้เจ้าเปลือกกล้วยนี่ก็มีพวก แร่ธาตุนะฮะพวกธาตุไนโตรเจน วิตามินบี นะฮะ น้ำตาลก็คือเป็นพวก เรียกอะไรซูโครสเนาะซูโครส ไปช่วยใน ขบวนการนะในเรื่องการ เพิ่ม ธาตุสารอาหาร ทำให้ใบรากแข็งแรงนะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาผสมลงไปในน้ำนะแล้วก็เขย่าอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆ แล้วก็ฉีดพ่นนะเพื่อนๆนะทำประมาณ7วัน 7 วันครั้งหนึ่ง นะ ฉีดพ่นไป อันนี้ก็ปล่อยไว้เนาะจะได้ไม่ต้องมาเขย่ายากปล่อยเขา เดี๋ยวไป ผสมทำปุ๋ย นี่ นะคะ <coughs> เนี่ยง่ายๆเห็นไหมอันนี้นะเพื่อนๆเอาไปฉีดพ่นตามต้นไม้ได้เลยนะที่เราต้องการจะไปเร่งการเจริญเติบโตของเราได้ทุกชนิดแต่ถ้าเป็น กล้วยไม้นะประเภทโทรมๆอย่างนี้นะเนี่ย เพื่อนๆทำฉีดพ่นได้เลยนะเพราะว่า อันนี้เนี่ยพี่ศิรัตน์ใช้มาแล้วนะฮะแล้วก็ได้ผลจริง นะเพื่อนๆ ฉีดพ่นได้เลย นะคะ ระบบรากน่าจะสำคัญนะคะต้นกล้วยไม้นะเพื่อนๆเพราะว่า บางทีมันจะมีปัญหาได้นะมันจะเป็นเชื้อราง่ายเนาะกล้วยไม้พอเขาเป็นเชื้อรามันจะโทรมแบบนี้ล่ะนะคะ ก็ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่เลี้ยงต้นไม้ในร่มเนาะ ต้องระวังนะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะรดน้ำเยอะไปนะคะมันก็เลยทำให้ ระบบรากเขาเสีย นะ พี่ศิระก็ก่อนหน้านี้ก็คือ เรายุ่งเนาะมันก็เลยแบบ ไม่ได้มาดูแลเขาอ่ะนะคะ มัวจะไป ดูแลต้นไม้อย่างอื่นไง <laughs> ยุ่งเรื่องเรียนด้วยเนาะ ก็เลยไม่ได้ดูเขา ช้าไปนิดเดียวเองนะ พอเขาเริ่มจะหมดดอกนะ เพื่อนๆต้องรีบดูเลยนะ รีบดูเลยเรื่องรากของเขาอ่ะ เนี่ยเห็นไหมก็พ่นไปตามโคนเนี่ยตามบงตามใบเนี่ยก็จะพ่นก็ได้นะพอดีว่า พี่เสร็จแล้วก็สถานที่ไม่สะดวกนะไม่เป็นไรพ่นให้ดู นะคะ นี่เห็นไหมคะ เราก็พ่นไว้อย่างนี้แหละ อาทิตย์หนึ่งนะเพื่อนๆสัปดาห์หนึ่ง สัปดาห์ละครั้ง นะ ปลูกต้นไม้ในร่มเนี่ยนะคะตัวกล้วยไม้เนี่ยเราของพี่ศิรัตน์ปลูกในร่มนะคะมันก็ ไม่จำเป็นต้องไปให้น้ำเยอะนะคะเพื่อนๆนะไม่จำเป็นนะเพราะว่าบางทีมันจะไป อยู่ใต้กระถางบางทีอ่ะ มันก็จะไปทำให้น้ำเน่าเสียนะคะแล้วก็ ต้นกล้วยไม้ก็จะ รากเขาจะระบบรากเขาเสียมันก็จะ เป็นเชื้อรานะมันก็จะตาย พ่นไปนะคะ ทำง่ายๆเนาะนี่เป็นสูตรเร่งด่วนนะเพื่อนๆนี่ เอาไปทำใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้ผลจริงนะคะนี่ เดี๋ยวพี่เสียจะอัปเดตให้ดูนะแต่ที่ทำมาเนี่ยมันก็โอเคอย่างนี้แหละนะต้นไม้มันก็สวยสดนะคะแล้วก็แตกหน่อ ดี มันหมดดอกเนาะ เราก็เลี้ยงไว้ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะออกดอกอีกเมื่อไหร่นะเพื่อนๆ <laughs> นะส่วนใหญ่มันก็แค่ปีละครั้งเนาะกล้วยไม้ คือเราไม่ได้เลี้ยงแบบที่ เขาเลี้ยงขายอะนะก็ใช้ปุ๋ยใช้อะไรเร่งกัน เราก็ปลูกตามธรรมชาตินะคะ อ่ะ นี่แหละก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆก็ลองไปทำใช้กันเนาะ นะง่ายๆวิธีการ แก้ไขนะก็คือว่าต้นไม้มันเหี่ยวเฉาเนาะ นะ มีอาการเหี่ยวเฉาหลังจากที่ เขาออกดอกแล้วนะวิธีการก็คืออย่างนี้แหละ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเนาะว่าต้นกล้วยไม้มันเป็นยังไงนะหลังจากที่ เราทำไปแล้วนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้แหละเนาะสำหรับวันนี้เอาไว้เจอกันใน คลิปถัดไปนะคะเพื่อนๆนะก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะให้พี่ศรีรัตน์ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ